สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกราบสวัสดีทุกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ในรายการ MR.ZERO. TV นะครับ วันนี้เรามีภารกิจมาครับนะครับ มันคือภารกิจอะไร ไปชมกันเลย ช้าจังเนาะ ตัดคลิปแป๊บไม่ต้องตัดแล้ว ก็ skin เดิมเพิ่มเติมคือทำภารกิจ โอ้ยเลย ภารกิจที่เราจะทำก็คือผมจะปิดมอนนะตอนคืนจะได้ไม่มีมอน แล้วผมจะได้ทำภารกิจนี้นานๆหน่อย ปิดมอน จึ๊บ โอเคประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ใช้สั่งแป๊บ ใช้คำสั่งตอนไหนวะ ครับ time set 4500นะครับ เราจะต้องใช้ ได้แสดงความคิดเห็นของ เราจะเข้าไปที่ห้อง เราจะไปเอาของ เอาชูเวลมา เราจะไปเนี่ย เอาขวานมาด้วย ลืมขวานอีกแล้ว ไม่มีอะไรนะครับ เสร็จแล้วแค่นี้ โอ้ย เปลี่ยนเกราะแป๊บป้องกันอันตราย เจออันตรายนะครับ จะต้องเอาเกราะไปด้วย ทุบดอกธนูมาหนึ่ง นี่ไม่ได้จะไป PVP เลยนะครับ แค่ไปทำภารกิจ ไป โอ้ย go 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 ใครปรุงยา night vision เป็นก็บอกผมด้วยนะครับผมปรุงไม่เป็นนะ เดี๋ยวยังไม่ได้ทำฟาร์ม Nether Wart เลย ขึ้นไปอยู่วะ เดี๋ยว เร็ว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  Let's go let's go let's go อ๋อใส่เกราะบวกร้อยมันเลยหายใจในน้ำได้ ไปทำกันเลยนะ ไป ทุบดินนะครับทุบดิน ให้มันเท่าๆกันเดี๋ยวเราจะทำฟาร์มเหล็กกันนะครับ เดี๋ยวเราจะทำฟาร์มเหล็กกันนะครับ ทุบไปเลยต้องหาพื้นที่กว้างๆด้วย วางบล็อกไปตรงนี้มาเติมไว้ เดี๋ยวจะไปข้างล่างกันเลย มาข้างล่างแล้วนะครับ มาทุบดินเลย ผมจะทำฟาร์มเหล็กตรงนี้ คลิปหน้าก็ทำฟาร์มเหล็กแล้ว ใครทำฟาร์มเหล็กเป็นก็บอกด้วยนะครับ เจ้าเหล็ก มาไว้เล่นเกมไมน์คราฟกับเพื่อนแล้วให้เพื่อนเอาไปคราฟเป็นของ แร่ผมก็ไม่ค่อยเยอะ เท่าไหร่ ผมเตรียมบวกร้อยมาโดยเฉพาะวันนี้เลย ไป go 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 เลย ก็ได้มานิดหน่อยๆนะครับ แต่ทางไม่ต้องทุบนะ ปิดมอนไว้แล้วนะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่า shulker มันจะเกิดได้ที่ไหน มันเกิดได้ที่โลก The End หรือที่ไปฆ่ามังกรมันจะเป็นคล้ายๆปราสาทนั่นแหละ ให้เข้าไปนะครับ จะมีของหูเต็มเลยในนั้น แล้วก็จะมี shulker อยู่ในนั้นด้วย ทุบไปเลย ตรงนั้นไม่ต้องทุบนะครับ ผมขี้เกียจทุบเยอะ ภารกิจนี้ก็ไม่ยากมาก แค่ทุบดิน
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีบอกว่าจะมีการนำตัวผู้ต้องหาที่จับกุมได้2คนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในเที่ยงวันนี้ขณะที่พนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์หรือปคม.ก็เตรียมจะขอหมายจับผู้ต้องหา1คนในข้อหาความผิดฐานค้ามนุษย์ด้วยนะครับเพราะจากการสืบสวนเนี่ยพบว่า
ก็ทุบกัน ก็ได้ยิน
เด็กหญิงวัย 14 ปีคนนี้ถูกลวงเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์มีการนำตัวไปให้กลุ่มผู้ต้องหา4คนคือนายธนวัฒน์นายสุนัยและก็เยาวชนอีก2คนร่วมกันกระทำการรุมโทรมในสถานที่แห่งหนึ่งก่อนจะนำตัวไปให้นายไก่ข่มขืนส่วนพนักงานสอบสวนยศร้อยตำรวจเอกที่ทำคดีนี้ได้มีการสั่งพักราชการ
มาเพียบเลยนะครับ ที่ผมไม่ใช้ระเบิดเดี๋ยวมันจะเละนะครับ
สอบสวนข้อเท็จจริงและก็สอบสวนทางวินัยแล้วก็ย้ายออกนอกพื้นที่ไปแล้วนะครับสำหรับพันตำรวจเอกนิวัฒน์มาตราชผู้กำกับการสภ.ด่านช้างก็มอบหมาย
ใกล้จะเสร็จแล้วไม่ต้องเอาเยอะมากไม่ต้องกว้างมากก็ได้
ให้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีไปพิจารณาตามสายบังคับบัญชาว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปนะครับรอตรวจสอบเรื่องนี้
ก็ประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วนะครับ
ส่วนนักศึกษาที่ถูกลูกหลงจากกระสุนปืนจากเหตุคู่อริยิงถล่มกันนะคะในงานวันไหลบางแสนที่พัทยาล่าสุดความคืบหน้าอาการพ้นขีดอันตรายแล้วขณะที่ผู้ร่วมในเหตุการณ์ก็เตรียมเข้าให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
มืดอีกแล้วครับ
อาการของน้องน้ำฝนอายุ 19 ปีที่ถูกลูกหลงกระสุนปืนที่กลุ่มคู่อริยิงกลางงานวันไหลบางแสนเข้าที่ขมับด้านซ้ายแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลล่าสุดนายแพทย์สุริยาโป่งน้ำใจ
ประมาณนี้เลย ต่อไป ก็ตึ๊บตึ๊บไป แค่นี้ก็พอมั้ง ทำให้พื้นที่มันเท่าๆกันไปเลย ประมาณนี้นะครับ ขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวเราจะไปตัดไม้ให้เกลี้ยงเลยนะครับ
ต้นสังกัดก็คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกเนี่ยนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะดูแลให้มาโดนเกิดเหตุในช่วงที่ใกล้จะเป็นช่วง
ขอเป็นอมตะนิดนึงนะครับผมจะเสกแค่ยา
ที่ทางมหาวิทยาลัยทำไว้ให้กับ
ไนวิชั่นนะครับมองไม่ค่อยเห็นเลยปิดแสงไว้นะแบตจะได้ลดช้าๆนะครับ
บุรีก็ให้ชุดสืบสวนสอบสวนเร่งติดตาม
ดื่ม ครับมาสว่างขึ้น
เห็นว่ามีผู้ก่อเหตุ2คนมีหมายจับในคดีพยายามฆ่าอยู่ด้วยขณะที่วันนี้เดี๋ยวญาติจะพากลุ่มในผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เข้าให้ปากคำกับตำรวจสภ.แสนสุข
โอเค
ตัวผู้ก่อเหตุแล้วก็ไล่ล่าตัวมาดำเนิน
ตัดไม้ทุกต้นเลยครับ
ที่อุทัยธานีนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมา
เรามีพื้นที่ไม่พอในการสร้างนู่นสร้างนี่สร้างนั่น
ร้านสะดวกซื้อนะครับซึ่งตำรวจกำลังเร่งติดตามตัว
ผมมีความฝันอยากจะทำให้เหมือนพี่เต้อะอยากจะทำเหมือนพี่เต้ได้
ใช้มีดบุกจี้ชิงทรัพย์ในร้านสะดวกซื้อที่อำเภอห้วย
โอ้โห ของพี่เต้นี่มี
ได้เงินไปเนี่ย
พิพิธภัณฑ์ด้วย
สุราอีก2ขวดรวมเป็นมูลค่ากว่า 6,000 บาทเมื่อคืนนี้แล้วนะครับเช้าวันนี้ตำรวจชุดสืบสวน
ตัดไปเลย
ห้วยคดจังหวัดอุทัยธานีก็เร่งนำภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเอาไว้ขณะคนร้ายเข้าก่อเหตุเนี่ยรวมทั้งภาพจากกล้องวงจรปิดที่อยู่
ผมอยากรู้ว่า Entity 303 และ Herobrine มีจริงไหม
ต่างๆเบาะแสรวมทั้ง
หรือเป็นแค่เรื่องเล่าเฉยๆ
หลบหนีด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปเก็บในบ้านกันไม่ได้เยอะ วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย เดี๋ยวไม้ตรงไหนมั่ง
วันนี้มีความจริงกระจ่างมาในเรื่อง
เฟรมเรทเหลือ11ไม่รู้เพราะอะไรเมื่อกี้
ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้วก็ตายเนี่ยนะครับ
ตะกี้แหลกเลย
ปรากฏว่าหมีควายที่ตกลงมาเนี่ยนักบินยอมรับบอกว่าเป็นคนปลดตะขอที่ห้อยหมีออกมาจากเฮลิคอปเตอร์เองนะครับโดยนายอดิศร นุชดำรงผู้ตรวจราชการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสรุปผลข้อเท็จจริงแล้วเรื่องการเคลื่อนย้ายหมีควายไปปล่อยในป่าลึกตามธรรมชาติที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ตัดไปตัดไป
ระหว่างการขนย้าย
ได้ไหมก็
ตัดสินใจปลดตะขอ
ไม้นี้น่าจะเยอะกว่านะ โอ๊กสีน้ำตาลเนี่ย สีขาวได้น้อย
จะทำให้เกิดอุบัติเหตุอาจจะมีเรื่อง
ตัดให้โล่งๆกว้าง
ไม่ได้เป็นสาเหตุเรื่องของน้ำหนักเกินแต่เขาบอกว่าตรง
ๆมือด้วย
เป็นบริเวณหุบเขามีเรื่องของลมตีมีแรงอากาศที่กดลงมาทำให้เฮลิคอปเตอร์ ก็ปรับแรงลงไม่ได้นะครับสำหรับผลสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะครับก็จะนำเสนอนายวิจารณ์สีมาฉายาปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เจ็บ วิ่งไปวิ่งไป สำหรับคนที่อยากจะวิ่งเร็วๆไม่อยากเดินช้าๆแบบเนี้ย เผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินเจอซอมบี้ให้กดทำแบบนี้เลยนะครับ1 2แบบเนี้ย ก็จะวิ่งเร็วๆให้แล้วนะครับ1 2ทำแบบรัวๆนะครับ แบบนี้ไปเลยนะครับ ตัดคลิปก่อนพอดีเมื่อตะกี้ฝนตกผมจะไม่ออกไปตัดไม้นะครับ กลัวอันตรายนะครับกลัวฟ้าผ่า เอาไม้ไปเก็บเลย ในกล่องนี้ ส่วนดินเอาไปเก็บในกล่อง ไม่ใช่ กล่องนี้นะครับดิน เก็บเข้าไปเลย นี้เข้าไปรวมด้วย เอาไปรวมกับทอดก่อน สิ่งที่ไม่จำเป็นก็ไปทิ้งถังขยะเลย แล้วผมก็จะถอดเกราะนี้ออก เดี๋ยวเรากลับไปในนี้ก่อนนะครับ เก็บ ของไว้เลย pickaxe ของผม เอาเกราะนี้มา แป๊บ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  อ๋อสำหรับคนที่ขี้เกียจทำแบบเนี้ยให้ทำแบบนี้ไปเลยเวลาใส่เกราะนี่ กดที่พื้นไว้เลยนะครับ นี่นะถังขยะ ตัด เอาใหม่เลย กดไลค์กันด้วยนะครับ ย้ำไลค์เยอะ